จากความเดิมตอนที่แล้ว พวก toriko ได้ฝึกฝนวิชาเอ็นบุจนสำเร็จ พวกเขาจึงเดินทางมายังยอดเขาร้อยจีเพื่อต่อสู้กับราชันวานร ผลจากการฝึกทำให้พวกเขาสามารถเล่นกับราชันวานรจนจบโดยไม่บาดเจ็บมากนัก และในตอนนั้นเองก็ได้มีเหล่าลิงขึ้นมาร่วมชมเทศกาล Monkey Festival เทศกาลต่อสู้ที่จัดขึ้นเพื่อชิงตำแหน่งของราชันวานรหนึ่งในแปดราชันแห่งโลกกรูเม และเมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้น ราชันวานรเป็นฝ่ายบุกก่อน โดยเหวี่ยงซานี่ติดกับเชือก แต่ซีบราก็เข้ามาล็อกแขนของมันเอาไว้ เปิดโอกาสให้กับซานี่ได้โจมตี พลังโจมตีจาก หกสิบ ล้านเซลล์ทั่วร่างกายของหมัดเอ็นบุที่สามารถทำให้พื้นโลกสั่นสะเทือน แต่กลับไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับราชันแบมบิน่าได้แม้แต่นิดเดียว วินาทีนั้นที่ซีบราสัมผัสตัวของราชันวานรโดยตรง ถึงแม้ว่ามันจะมีรูปร่างที่มีขนาดเล็ก แต่ซีบรากลับรู้สึกถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ภายในร่างกายของมัน ซีบราสั่งให้ทุกคนโจมตีใส่ราชันวานรอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าการโจมตีของพวกเขาจะสร้างความเสียหายไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว แต่พวกเขาก็ยังกระหน่ำโจมตีไปอย่างต่อเนื่องไม่มีหยุดหย่อน ในตอนนี้จิตใจของพวกเขาทั้งสี่คนได้เชื่อมต่อกันแล้ว โคโค่ ซานี่ และซีบราได้ใช้ท่า submission ล็อกตัวราชันวานรไว้กับพื้น เพื่อให้ toriko เด็ดแพรออกมา แค่เพียงได้กลิ่นของแพร ยักษ์ในตัว toriko ก็ถึงกับเผยใบหน้าออกมา ในวินาทีที่เขาสัมผัสกับแพร toriko ก็รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่อยู่รอบๆตัวเขา และทันใดนั้นเองก็เกิดแรงระเบิดทำให้พวกเขาทั้งสี่คนกระเด็นไปคนละทิศละทาง และเมื่อเหล่าลิงได้เห็นสิ่งที่อยู่ภายในหมอกควันก็ถึงกับตื่นกลัวและหนีไปจนหมด และเมื่อหมอกควันจางหายไป พวกเขาก็ได้เห็นกับราชันวานรที่ได้มีรูปลักษณ์เปลี่ยนไปจากเดิม ซีบรารู้ได้ทันทีว่านี่คือร่างที่แท้จริงของราชันวานรเบมบิน่า เมื่อราชันกระดิกหางเพียงน้อยนิด ปีศาจเซลล์ในแขนซ้ายของพวกเขาก็ได้ออกมาทันที และกดตัวของพวกเขาให้ก้มต่ำลง หางของราชันวานรได้ฟาดออกไป ผ่านหัวของพวก toriko ไปอย่างฉิวเฉียด เพียงการสะบัดหางแค่ครั้งเดียว กลับมีรัศมีทำลายล้างไปไกลจนถึงนอกโลก ฟาดฟันทุกสิ่งจนขาดสะบั้น การที่ปีศาจของพวกเขาออกมานั้นทำให้เซลล์เสียการควบคุม จึงทำให้แรงโน้มถ่วงร้อยจีเข้ามาที่ร่างกายของพวกเขาเต็มๆ ทำให้ร่างกายของพวก toriko ทรุดลงกับพื้น มองเผินๆจึงเหมือนกับว่าปีศาจกรูเม่พยายามกดตัวของพวกเขาให้หมอบลง เหมือนกับที่เห็นไปเมื่อครู่ ก่อนหน้านี้เบมบิน่าต้องการที่จะเล่นมาโดยตลอด แต่เมื่อราชันถูก toriko ล่วงเกิน จึงทำให้มันโมโหและปลดปล่อยร่างจริงออกมา ก็ถูกจับไข่ เป็นใครก็โมโหกันทั้งนั้นแหละครับ ในวินาทีนั้น กากะค่อยๆเดินไปอย่างแนบเนียน เขามุ่งตรงไปหาโคมัตสึ และทันใดนั้นโคมัตสึก็ได้ลุกขึ้นนั่งและจ้องมาที่เขา จากนั้นก็ค่อยๆละลายหายไป ที่แท้จริงแล้วก็เป็นหุ่นพิษที่โคโคสร้างเอาไว้ แต่เมื่อกากะหันกลับไปมอง ทั้งเวทีก็ได้ถูกผมของซานี่ปกคลุมไว้จนหมด สี่จตุรเทพได้ใช้วิชาเอ็นบุผสานพลังเข้าด้วยกัน เซลล์ของทั้งสี่คนรวมกันเป็นทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ ล้านเซลล์ จึงสามารถต้านทานพลังของราชันไว้ได้ ก่อนหน้านี้โคโคได้พบกับความลับบางอย่างของวิชาเอ็นบุที่ผนังในเมืองโบราณ ภาพวาดเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายกับลิงสองตัวกำลังเล่นกันอยู่ ภาพนั้นมีทั้งหมด หนึ่งพัน ภาพ แต่ที่น่าสนใจก็คือ สิบ ภาพแรกนั้นเป็นกระบวนท่าที่เหมือนกับการละเล่นของราชันวานรใน ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที เป็นเพราะรูปพวกนั้นทำให้โคโคสามารถทำนายการกระทำของราชันวานรได้ และสร้างหุ่นพิษแทนตัวเองและซีบราเอาไว้ได้ทัน จึงรอดชีวิตมาได้จากการโจมตีของราชันวานรในตอนแรก รูปภาพทั้งหมดนั้นคือระบำวานร ต้นกำเนิดของวิชาเอ็นบุ แต่ในภาพสุดท้ายกลับเป็นรูปของผู้คนกำลังสนุกสนานกับมื้ออาหาร หรือว่ารูปทั้งหมดนี้จะเป็นวิธีการปรุงแพร เมื่อเขารู้ดังนั้นจึงได้ใช้พิษเขียนเป็นตัวหนังสือ และให้ซีบราปรับโทนเสียงของพวกเขาไม่ให้กากะได้ยิน ในขณะนี้พวกเขาก็ได้ระบำวานรมาจนถึงภาพที่เจ็ดแล้ว รูปภาพนี้มีทั้งหมด หนึ่งพัน ภาพ ซึ่งจะใช้เวลาในการเต้นรำทั้งหมด สิบ วินาทีเท่านั้น และยิ่งเต้นรำไปนานเท่าไหร่ แพก็จะยิ่งขยายตัวขึ้นเรื่อยๆ การเต้นระบำกับราชันวานรนั้นถือว่ามีความยากในระดับสูงมาก พวกเขาจะต้องผสานพลังเข้าด้วยกันทั้งสี่คน และจะต้องทำท่าทางให้เหมือนกับรูปภาพนั้นโดยไม่ให้พลาดไปแม้แต่นิดเดียว หากเสียสมาธิไปแม้แต่นิดเดียว พลังอันมหาศาลของราชันวานรจะฉีกร่างกายของพวกเขาออกเป็นชิ้นๆ และในขณะเดียวกัน กลิ่นของแพรก็โชยออกมา พวกเขารับรู้ได้ถึงความรู้สึกของราชันวานร สีหน้าและแววตาของมันเต็มไปด้วยความสุขและสนุกสนาน และการเต้นรำก็ดำเนินมาถึงกระบวนท่าสุดท้ายแล้ว แต่รูปภาพของกระบวนท่าสุดท้ายนั้นกลับไม่มีในวิหารโบราณ พวกเขาทำผิดพลาด ทุกอย่างกำลังจะจบลง ราชันวานรได้ร้องคำรามก่อนที่จะพยายามกัดกินพวกเขา เหล่าสี่จตุรเทพจึงผสานพลังเข้าด้วยกันรวมเป็นกำปั้นขนาดยักษ์และต่อยเข้าใส่เต็มๆแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรราชันวานรได้ พวกเขาจึงกระหน่ำโจมตีอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการรวมพลังเพื่อโจมตีด้วยเสียงหรือใช้การโจมตีด้วยพิษราชันเบมบิน่าก็สามารถหลบได้ทั้งหมด โคโคจึงได้ใช้ตุ๊กตาพิษหลอกล่อราชันวานรเอาไว้ และพวกเขาก็อ้อมไปทางด้านหลังเพื่อเด็ดแพรออกมา ถึงแม้ว่าจะรวมพลังกันถึงสี่คนแต่ก็ไม่สามารถดึงแพรออกมาได้เหมือนกับว่ามันเป็นก้อนเนื้อยักษ์ที่หลอมรวมกับพื้นโลก ราชันวานรเกิดความโมโหจึงทุบกำปั้นไปที่พื้นทำให้ภูเขาร้อยจีพังทลายลง พวกเขาทั้งหมดตกลงไปในหลุมลึกและจู่ๆน้ำก็ไหลออกจากร่างกายของพวกเขาเป็นจำนวนมาก สถานที่ที่พวกเขาตกลงไปก็คือดงของดอกซานโดริโกะตามธรรมชาติ ราชันวานรได้เดินเข้ามาใกล้และจับร่างกายอันไร้เรี่ยวแรงของเหล่าสี่จตุรเทพขึ้นมา พวกเขากำลังจะถูกกิน ถ้ากำลังจะถูกกินฉันขอกินแกดีกว่า toriko กัดเข้าไปที่ปากของราชันวานร ในตอนนั้นเขาได้เห็นโคมัตสึอยู่ทางด้านหลังของราชันวานร และราชันเบมบิน่าก็ได้เห็นคนรักของเขาอยู่ทางด้านหลังของพวก toriko จึงทำให้มันเกิดอาการดีใจจนน้ำตาเอ่อล้นออกมา และทันใดนั้นเองแผลทั้งสองลูกก็ร่วงหล่นลงมา แต่แผลที่พวกเขามองเห็นมีเพียงหนึ่งลูกเท่านั้น แล้ว toriko ก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เมื่อเขาหันไปมองก็พบกับโคมัตสึ ที่กำลังตะโกนเรียกเขาให้รับแพรเอาไว้ ในจังหวะที่แพรหล่นลงมาลูกหนึ่งจะหายไปในต่างมิติ วิธีการเก็บก็คือรวมทั้งสองลูกเข้าด้วยกัน และเมื่อทั้งสองลูกรวมกันแล้วก็จะได้ผลแพรที่สมบูรณ์ เมื่อเก็บแพรสำเร็จแล้วโคมัตสึก็ได้บอกลาทุกคนก่อนที่จะหายตัวไปในต่างมิติ จากนั้นยุนสัตว์เลี้ยงของโคมัตสึได้พุ่งตัวออกมาจากพื้นดินมันเก็บร่างของโคมัตสึเอาไว้ในร่างกาย จริงๆแล้วยุนก็คือวอลแพนกวินสัตว์ประหลาดตั้งแคมป์ที่มีพื้นที่ปลอดภัยในระดับสูงอยู่ กากะได้ปรากฏตัวขึ้นและพยายามเข้ามาแย่งชิงแพรไปจาก toriko พวกเขาไม่เคยไว้ใจกากะมาตั้งแต่แรก และทันใดนั้นกากะที่เดินมาขวางทางของราชันวานรก็ได้ถูกซัดเข้าเต็มๆจนกระเด็นหายไป toriko จึงรีบนำเอาแพรไปช่วยชีวิตของโคมัตสึ ในขณะที่ร่างกายของเขากำลังดูดซึมแพร toriko ก็ได้มองเห็นหัวใจของมนุษย์ลอยอยู่ เขาจึงได้นำเอาหัวใจนั้นมาใส่ไว้ที่หน้าอกของโคมัตสึ และทันใดนั้นโคมัตสึก็ได้ฟื้นขึ้นทันที หัวใจของเขาได้ถูกเติมเต็มด้วยแพรแล้ว ทุกคนต่างก็ร้องไห้ดีใจที่โคมัตสึกลับมา แต่จริงๆแล้วเป็นเพราะพิษของดอกซานโดริโกะที่ทำให้ร่างกายของพวกเขามีน้ำไหลออกมา โคมัตสึได้บอกกับพวก toriko ว่าจริงๆแล้วเขาได้ตายไปแล้ว แต่มีบางสิ่งที่ถูกทำลายไปแทนชีวิตของเขา จึงทำให้โคมัตสึรอดจากความตายมาได้ และสิ่งนั้นก็คือเครื่องรางที่เมปปี้เคยให้กับ toriko เอาไว้ และ toriko ก็ได้นำมันใส่ไว้ในตัวของโคมัตสึ ขอ spoil เลยละกันนะครับ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆในตอนต่อๆไป เจ้าสิ่งนี้มีชื่อว่า Life เป็นลูกแก้วที่จะใส่วิญญาณอาหารเอาไว้ข้างใน เมื่อผู้ใดพกมันติดตัวเอาไว้ และเกิดเสียชีวิตขึ้นมา ลูกแก้วนั้นก็จะแตกออก พูดง่ายๆก็คือวิญญาณอาหารภายในลูกแก้วจะตายแทนคนคนนั้น จึงทำให้เขารอดชีวิตมาได้นั่นเองครับ และเมื่อโคมัตสึทราบว่าพวกเขาถูกพิษจากดอกซานโดริโกะ โชคแห่งอาหารก็ทำให้เขารู้วิธีแก้ได้ทันที และวิธีการแก้พิษของดอกซานโดริโกะ นั่นก็คือการกินมันเข้าไป แถมดอกซานโดริโกะนั้นยังมีรสชาติที่ดีอีกด้วย และเมื่อภูเขาพังทลายลง พวก toriko ก็ได้พบเข้ากับบ้านหลังหนึ่ง เมื่อโคโคใช้สายตาเพ่งเล็งเข้าไป ก็พบว่าภายในนั้นมีโลงศพอยู่ นั่นคือสุสานของคนรักของราชันวานร ที่ตั้งอยู่ใจกลางของแรงโน้มถ่วงร้อยจี การที่มันสร้างสุสานของคนรักไว้ตรงนี้ ก็เพื่อไม่ให้คนรักที่ตายไปแล้วต้องหิวโหยในโลกหน้า เมื่อเวลาผ่านไปแรงโน้มถ่วงร้อยจีจะดึงดูดเอาวัตถุดิบต่างๆเข้ามา ทับถมจนเกิดเป็นภูเขาที่เรียกกันว่าภูเขาร้อยจี และภาพท่าเต้นรำภาพสุดท้ายที่หายไปจากผนังของโบราณสถานก็ได้มาอยู่ที่นี่ด้วย มันคือรูปที่มีลิงสองตัวกำลังจูบกัน แสดงว่าที่ toriko กัดปากของราชันวานรนั้นทำให้เติมเต็มเงื่อนไขของการเก็บแพรได้อย่างสมบูรณ์ และเมื่อพวก toriko ลงมาที่เนินเขา ก็พบเข้ากับเดนชาร์กที่อยู่ในสภาพยับเยิน โคมัตสึจึงได้ใช้แพรร่วมกับวิชามีดรักษามันได้ แต่ถึงอย่างนั้นเดนชาร์กที่เพิ่งหายจากการบาดเจ็บจึงไม่สามารถบรรทุกทุกคนให้เดินทางต่อไปได้ และในตอนนั้นเอง พวกลิงก็ได้มาหาพวกเขา และบอกว่าจะพาลงไปส่ง พาหนะของเหล่าวานรก็คือเมฆสีดำขนาดยักษ์ ซึ่งจริงๆแล้วมันคืออุจจาระของราชันวานร ถึงแม้ว่ามันจะมีกลิ่นที่เหม็น แต่มันก็สามารถเดินทางได้อย่างรวดเร็ว ใช้เวลาเพียงไม่นาน พวก toriko ก็ได้เดินทางมาถึงต้นเบิร์ดคลาย ที่มีฝูงลิงจำนวนมากรอต้อนรับพวกเขาอยู่ แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมได้ในตอนหน้านะครับ